เดินระวังนะจ๊ะ ด้วย เดินยากนิดนึงงั้นขอให้ทุกคนเดินถึงห้องโถงใหญ่แล้วกันนะคะหนูขอโชว์ห้องโถงใหญ่ซึ่งเดินไป50 เมตรนะจะได้แบบเดินจะได้เห็นห้องที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะส่วนใครที่ยังมีกำลังขาไหวเดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านในได้นะคะ ห้องโถงใหญ่เดี๋ยวพอใครเห็นคำว่าโถงใหญ่นะคะแล้วถ้าเดินไม่ไหวก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ได้ไหมจ๊ะ จะเป็นหินย้อยแหลมๆอย่างเงี้ยเรียกว่าหินฟันปลานะส่วนขอบแบนๆฝาผนังถ้ำนะคะที่มีความเป็นริ้วเป็นแผ่นแบบเป็นผ้าม่านนะคะเรียกว่าม่านหินเบคอนนะคะส่วนเสาสูงตระหง่านนี้มีชื่อทางหลักธรณีวิทยาว่าเสาโรมัน แต่เราเรียกกัน นักเที่ยวตั้งให้เองนะคะว่าเสาช้างเอราวัณเอราวัณมาจากไหนมันจะตรงข้อต่อแต่ละข้อค่ะตรงเงานิ้วหนูจะเหมือนหน้าช้างโดยรอบเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเสาช้างเอราวัณนะคะ ส่วนห้องนี้ทำไมชื่อของห้องโถงถ้ำทวดชัยหาญเนื่องจาก ตัวท่านทวดชัยหาญนะคะเป็นปูชนียบุคคลมีตัวตนอยู่จริงๆในสมัยอดีตเป็นเหมือนครูของคนในพื้นที่แล้วท่านก็ชอบมานั่งวิปัสสนาในนี้นะคะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยปั้นรูปเหมือนท่านไว้เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีของคุณครูอาจารย์ในสมัยอดีตนะคะสร้างเมื่อปี 2502 นะ ได้ไหมคะคุณยายเดินได้ไหม เดินได้ไหมคะเดินระวังนะ มีใครอยากให้ช่วยถ่ายรูปบอกได้นะจ๊ะ 1 2 3จ้ะ แป๊บหนึ่งนะโอเคค่ะ ขอโทษนะคะ ในการเดินทาง เดี๋ยวเดินวนแล้วก็เดินออกทางเดิมนะคะส่วนใครที่มีกำลังขาไหวเดินเข้าสู่ด้านในได้นะคะ มันเข้าไปอีกมี500 เมตรเลยค่ะไหวไหมเอ่ย ไม่ไหว เดี๋ยวสวถ้าจะออกเดินวน
อันนี้คือปูชนียบุคคลนะคะ ที่กล่าวถึง
คนนะคะกับขอบผนังถ้ำนะ
อายุมันประมาณเท่าไหร่นะคะ
อายุของถ้ำภูเขาลูกนี้อยู่ที่285 ล้านปีนะคะหรือเกิดในยุคหินเพอร์เมียนนะคะ นั่งรอนั่งรอ
ระวังนะฮะ
เรา โดมข้ามค่ะ ใช่ตรงนั้นจะมีตั้งแต่สะพานตั้งแต่ตรงนั้นยาวไปด้านในอีก300 เมตร
ไม่ให้ออกไป ต้องลงไปมีบันได
เหมือนเท้าช้างมาก เออ มีเล็บด้วย
ก็ได้จะเห็นว่าหลอดหินก็มีน้ำหยดเต็มไปหมดเลยนะคะ
ยูเทิร์น
ห้องนี้มีชื่อว่าห้องถ้ำประกายเพชรนะ เสียดายที่ไม่บางท่านเหมือนราคายังไม่สามารถที่จะเข้าในโซนที่มันลึกได้แล้วนะคะ ใครเล่นโทรศัพท์มือถือเล่นแอปพลิเคชันเหมือน 3D เหมือนเราเข้ามาแบบนี้เลย แล้วเราสามารถแบบอยากดูมุมซ้ายขึ้นไปสักนิดอะไรเงี้ยมันจะเป็นภาพเขาอิงองค์ซับทำให้เรานะคะ ทำเป็นนะคะเพจเฟซบุ๊กถ้ำเขาช้างหายแล้วค่ะ
ให้ออกแล้ว